กลุ่มแรกที่เขาขึ้นมาเขาคงเห็นตัวอย่างว่าขึ้นมามันไม่ได้มีอะไรดีเลย
อันไหนครับตกลงตกลงแก๊งไหนกันแน่ครับ
เอามาแล้วมาแล้ว มาแล้วนะสามสามผมเห็นแล้วหนึ่งสองหายเหลือหนึ่งคนครับฝั่งนี้ครับ
นะคะ ขอเป็นนัทสามต้น
ขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยครับมาเลยครับเชิญครับเชิญครับ
อ๋อนี่ทีมนัด อ๋อต้องมีทีมต้อนทีมต้อน
ทีมนัท
ทีมต้อนสามครับ เขาแบ่งเขาแบ่งตามอันนี้ไว้อยู่แล้ว
อ่าขอนัทสามต้นสามค่ะมาเลยค่ะ
เดี๋ยวรอเล่นเกมต่อไปก็ได้ครับ
มีหลายเกมค่ะ เอาขอมาสามท่าน
อันนี้ต้อนอ่านี่ทีมต้อน
ถ้าทีมผมไม่มีใครผมขออ่า
อ่าทีมทีมนี้เล่นก่อน
มีปะ
อ่ะมาค่ะ
อันนี้นี่เกมต่อไปนะจองตัวนะ
เชิญค่ะ
เอาเชิญครับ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 
มาเลยค่ะ
เชิญครับเชิญครับ
เอาเชิญบนเวทีเลยค่ะเอาขอเสียงปรบมือทั้งหกท่านด้วย มาเลยค่ะ
และขอขอเชิญผู้ที่ลุกไปหน้าเมื่อกี้กลับขึ้นมาใหม่นะครับ
กลับมากลับมา
เพราะว่าได้ตัดสินแล้วว่าเป็นทีมนี้นะครับ
อ่ามาเลยค่ะ
เดี๋ยวทางนี้เขาจะเล่นเกมต่อไป
อ่ะสาม
มาแล้ว
แล้วด้านนี้สาม
อันนี้เล่นผิดประเภทแล้วเนี่ย
อันนี้ง่ายอันนี้ง่าย
เล่นผิดประเภทนิดนึงนะ
ง่ายๆอันนี้ง่ายๆค่ะ
เกมง่ายๆสุดแล้วในทั้งหมด
โอเคนะคะเดี๋ยวเราจะมีฉลากให้นี่นะคะ
อ่ะจริง
ให้ตัวแทนจับ
นี่นะคะ หนึ่งใบอย่าเพิ่งเปิดนะอย่าเพิ่งเปิดนะด้านนี้ค่ะคุณได้สิทธิ์เลือกค่ะหนึ่งใบ อ่านะคะอย่าเพิ่งเปิดนะคะทั้งสาม
เดี๋ยวเอาเปิดไปแล้ว
ๆใจเย็นครับใจเย็นครับ
อ้าว ไม่เป็นไรเปิดอะแต่อย่าให้อย่าให้ต้นเห็นเออเพราะว่า
ผมจะดูไม่ได้
ต้นจะต้องเป็นคนทายท่าทาง เราเป็นคนทำท่านะคะศิลปินเป็นคนทายนะ
อะไรนะ อะไรนะ
อย่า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 มาช่วยกันอย่ามาช่วยกันไม่ได้นะ
ต่อให้ผมเห็นพี่คิดว่าผมจะทายถูก
สิ
เออมันมีเหตุผลมัน
อ่ะ ช่วยกันคิดนะคะเปิดดูเลย ช่วยกันนะคะมีสามคำ
สามคำ
ใช่ทำทีละคำทำทีละคำทำทีละคำ
ปิดปรับปรุง
เออ ให้ใช้ท่าทางและอย่างเดียวห้ามส่งเสียงห้ามพูดให้ใช้ท่าทางเท่านั้น
เอาทีละคำหรือว่าไงทีละคำเหรอ
ทีละคำค่ะ
ใบใครก่อนอ่ะ
ทีมหนึ่งจะได้เวลาแค่สองนาทีเพราะฉะนั้นเนี่ยภายในสามคำคุณต้องทำให้เขาทายได้ภายในสองนาที
อ๋อ
สองนาที
คำไหนก่อนก็ได้ นะ
พี่นัดก่อนดิ
พี่นัทก่อนแล้วกัน
มา
อ่ะ
เออนี่นี่เขาช่วยกันคิดอยู่
เป็น
ถ้าสมมติว่าคำ
เอาละ คือยังไงสามคนเขาช่วยกัน
บายบาย
คนละคำหรือว่าไงอ่ะ
พูดไม่ได้
อ๋อ
อ่าแต่ว่านะคะคำใบ้เนี่ยจะเป็นคำใบ้ที่เกี่ยวกับจังหวัดเชียงใหม่
โอ้
แคบลงมาหน่อยมะแคบลงมานิดนึงแคบอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ <laughs> นะคะเกี่ยวกับจังหวัดเชียงใหม่อาจจะเป็นแบบสถานที่ท่องเที่ยวอาจจะเป็นผลไม้เป็นของกินเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เกี่ยวกับเชียงใหม่เท่านั้น
อืม
เออนะคะถ้าสมมติว่าเขาใบ้คำแรกออกมาแล้วตอนและนัดทายไม่ถูกให้พูดคำว่ากรุงศรีซิมเพิลจะได้เปลี่ยนคำเป็นคำอื่น
กรุงศรีซิมเพิลเป็นคำโอเค
มันมีอยู่แค่สามคำ
อ่า มันมีอยู่แค่สามคำต้องวน
อ่ะ
พร้อมไหมพร้อมไหม
เริ่มแล้วบอกด้วยเริ่มแล้วบอกด้วย
อ่ะ
อ่ะพร้อมนะคะด้านนี้ก่อนนะ
ตัวตรง ขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อย
ฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้ก่อนนะโอเคนะคะพร้อมนะคะ
พี่นัทก่อนพี่นัทก่อน
พร้อมนะช่วยถือไหมหรือว่าไม่ได้นะโอเคนะคะพร้อมแล้ว ฝั่งนี้ค่ะฝั่งนัดก่อนพร้อมแล้วจับเวลาค่ะ
นะครับนะ
ช่วยกันค่ะ
อะไร
เซลลูไลท์
กางร่ม ร่ม
ร
ร่มเฉยๆเลยเหรอโอ้โห
ร่ม
มันมันเหนือตรงไหนเนี่ยโลก
ต่อเลยค่ะ
ประเทศอื่นเขาไม่มี
อ๋อเหรอ
you know
โอ้
ต่อเลยค่ะ
อะไรอ่ะ เครื่องดื่มส้มตำอะไรอ่ะตำตำเหม็น สาม อะไร
คนหนึ่งทำคำแรกคนหนึ่งทำคำที่สองสิอ่าดื่มเป็นอะไรคะ
ดื่ม น้ำ
เออคนนี้
น้ำเผ็ด น้ำร้อนอ๋อน้ำพริก
และ
น้ำพริกหนุ่มน้ำพริกอ่อง
อ่า น้ำพริกหนุ่มค่ะถูกต้อง
ชี้ชี้ผิดชี้ผิดทางนะหนุ่มอ่ะ
อ่ะ อีกอันอีกอัน อีกอันอีกอัน
และอันสุดท้ายค่ะเร็วค่ะจะหมดเวลาแล้วค่ะ
อะไรอ่ะ ไอ
อันนี้ เออ
กิน ข้าวอาหารอร่อย
พูดไปเรื่อยๆพูดไปเรื่อยๆเป็นของกินเป็นของกิน
อะไร ทาน
เป็นผลไม้เป็นผลไม้ช่วยแล้ว
กลมๆผลไม้มะม่วงไม่ใช่
คือตอนเนี้ยไม่รู้จะดูใครดีฮะ
เงาะเงาะลิ้นจี่ ลำไย ส้ม ส้ม ส้มเขียวหวานลิ้นจี่ลิ้นจี่บอกไปแล้ว
หาสีอยู่หาสีอยู่สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ มันเป็นเชียงใหม่ด้วย
มัน เออ
ชื่อมันก็อินเตอร์ขนาดนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใครคิดเกม ศึกษาข้อมูลเชียงใหม่มาไหม
เดี๋ยวก่อน ผมเพิ่งรู้ว่าสตรอเบอรี่เป็นภาษาเหนือนะเนี่ย
ฮะ เออ
เป็นผลไม้ทางเหนือใช่ไหม
เขาเฮ้ยเขาอาจจะทับศัพท์ยืมมาไง
อ๋อ
มันอาจจะลากลึกมากอ่ะกี่วินาทีครับกี่วินาทีครับ
โอเคไหมคะ ยังไม่บอกอุบไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาเฉลยอ่ะทางด้านนี้บ้าง
ยังไม่บอก อ่ะ ของผมก็เต็มโควต้าไปเลยแล้วกัน
อ่าคำแรกค่ะมาเลยค่ะ
น้ำพริกอ่อง กรุงศรีซิมเพิล อ่ะยังยัง
จับเวลาแล้วนะ
โอเคโอเคเราอยากให้เขาชนะบ้างครับกระเป๋าเขาโล่งมากเลย นะ อ๋อ อ่าลองดูลองดู
พร้อมนะคะ
เริ่มเริ่มเริ่ม
จับเวลาค่ะ
ครับ คีตาแพนด้าหมีแพนด้าอ่าหนึ่ง
มีแพนด้าถูกต้อง
หมูหมู ตรงแคบ แคบหมู น้ำ จริงๆรู้แหละมันคืออะไรใกล้ยังใกล้ยังน้ำพุ น้ำพุ
อ๋อจำไปเถอะ
ผมรู้แหละมันคืออะไรใกล้ยังใกล้ยังผมจะเอาให้เฉียดฉิวที่สุดใกล้ยังไม่อยากชนะเร็วยังใช่ป่ะน้ำพุอะไรนะ
โอ้
น้ำพุอะไรที่มันอากาศช่วงนี้มันใกล้ยัง
เฮ้ยทำอย่างนี้พูดไปเลยเหรอ
ใกล้ยังใกล้ยัง ยังใช่ป่ะเฮ้ยทำไมเราเก่งได้ขนาดนี้ทีมเรา
พูดเลยเหอะพูดเลยพูดเลย
น้ำพุร้อนครับอ่า
อ้า ว
โอเคชอบแบบนี้มากเลย
เฮ้ยเขาเก่งนะเขาเก่งมากนะ
คิด แค่
แคบแคบหมู แคบหมู แหมสับใหม่สับใหม่
นี่แค่ นึกว่าแหวกหมู
เอาล่ะนะคะ
อ่า
ทีมชนะได้เลือกของขวัญห้าชิ้น
เอาครับขอเสียงปรบมือให้กับทีมนี้ครับโอ้โห
ส่งตัวแทนลงไปเลือกเลย
เย
สุดยอด้
และทีมแพ้เลือกของขวัญสามชิ้นเข้าทีมค่ะ
ทีมใบยอดเยี่ยมเอาตัวแทนเรื่องของขวัญ
ครับผม
ตัวแทนไปหนึ่งคนนะคะ เข้าทีมเลยค่ะ ส่งตัวแทนลงไปเลย แล้วก็ ที่เหลือนะคะปรบมือให้กับทุกๆท่านด้วยค่ะที่ขึ้นมาร่วมสนุกนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ มากครับทุกคนอ่ะครับ
โอ
เล้ขกี่เกีย
เล่นเอาเสียเหงื่อเหมือนกันนะเกมนี้ <laughs> เอาล่ะนะคะกลับไปที่นั่งแล้วใช่ไหมคะ
คือเดี๋ยวก่อน
ไอ้สตรอเบอร์
มันต่างกันมากนะ
ฮะ
น้ำพุร้อนกับสตรอเบอรี่เนี่ยมันไม่ความยากมันต่างกันมาก
มันยากเลยนะคะสตรอเบอรี่นี่ทำท่าไม่ถูกเขาพยายามจะทำท่าให้ดูแบบสตรอเบอรี่แล้วไงดูสตรอเบอรี่อ่ะ เอาล่ะนะคะเดี๋ยวในช่วงของเกมนี้ค่ะเรามี เขาบอกว่าเป็นเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์แล้ว
อ่า
ดูที่เก้าอี้ที่คุณนั่งอยู่ค่ะ
ครับ
ว่ามีสติกเกอร์สี ฟ้าสีเขียว และสีเหลืองติดอยู่ที่เก้าอี้ที่คุณนั่งอยู่หรือเปล่า
ระวังก้มผิดท่าครับระวังก้มผิดท่านะครับ